เรามีน้ำพริกกะปิเหลือๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูหมูผัดน้ำพริกกะปิค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มทำหมูผัดน้ำพริกกะปิกันเลยนะคะ ก็ใส่หมูลงไปในกระทะนะคะ เรามีกะปิที่เหลืออยู่หลังจากทานไม่หมด เราก็มาผัดกับหมูนะคะ แล้วก็ผัดหมูให้สุกเลยค่ะ ผัดหมูให้สุก เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วใส่น้ำพริกกะปิลงไปค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ต้องทานอาหารให้มีประโยชน์ ใช้ให้คุ้มค่า แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วถ้าเรามีผักนะคะ มีคะน้าใส่คะน้าไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรนะคะ เพราะว่าจะมีรสชาติของน้ำพริกกะปิกับหมูและใส่ผักคะน้าลงไป ผัดจนสุกนะคะ พอสุกรับประทานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ยากค่ะ เพราะฉะนั้นมีน้ำพริกที่เหลือหลังจากเหลือจากทานแล้วก็มาผัดหมูเป็นหมูผัดน้ำพริกกะปิพร้อมเสิร์ฟได้เลย ลองมาชิมกันดูนะคะ
มาค่ะ หมูผัดน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ใส่ผักคะน้าไปด้วยเพื่อให้ดูมีผักลองมาชิมกันนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆถ้าน้ำพริกกะปิวันไหนเราทานแล้วเหลืออย่าทิ้งนะคะ เราก็เอาหมูมาผัดผัดพริกกะปิจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยน้ำพริกกะปิอยู่แล้ว เพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็แนะนำที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณพี่ต๋อยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากกันค่ะ ทานแล้วออกกำลังกายและดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ